นมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
ขณะนี้เราได้พบกับ พระครูสังฆลักษณ์ยอดขวัญ วิชาทโล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบัวผัน ซึ่งท่านได้มาสอนศีลธรรม โรงเรียนวัดบัวผันอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก พระอาจารย์คะ พระอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกของโรงเรียนของเราค่ะ
เจริญพรคุณอาจารย์ ในสภาวะโลกในปัจจุบันนี้มีความวุ่นวายมาก เพราะบุคคลขาดศีลธรรมในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วการที่มีโครงการฟื้นฟูศีลธรรมในโลก ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมาก ซึ่งการฟื้นฟูศีลธรรมนี้ต้องทำต้องทำตั้งแต่เยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของประเทศและของโลกใบนี้ถ้าทุกคนพร้อมเยาวชน มีศีลธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิตแล้ว ทุกคนพร้อมเยาวชนย่อมได้รับผลดีเป็นอันมาก กล่าวคือศีลธรรมอันดีงามที่พระพุทธเจ้าทรงประทานเป็นหลัก ไว้กล่าวโดยย่อ มีสามประการคือ หนึ่ง สอนให้บุคคลทั้งหลายละเว้นความชั่วทั้งปวง สอง สอนให้บุคคลประกอบคุณงามความดีและบุญกุศลให้ถึงพร้อม สาม สอนให้บุคคลทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง อันมีความโลภ ความโกรธ ความหลงเป็นต้น กล่าวโดยสรุปคือ ถ้าเยาวชนพร้อมทั้งบุคคลในโลกนี้ ประกอบตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงามแล้ว ก็จะทำให้เกิดความสามัคคีธรรม เกิดความสุจริตธรรม และทำให้เกิดสันติสุขทั้งในสังคมในประเทศ และในโลกนี้ก็จะเกิดความสงบสุขร่มเย็น เจริญพรคุณอาจารย์
ค่ะ ขอบพระคุณมากสำหรับคำถามข้อแรก ข้อต่อไปนะคะ อยากทราบว่าพระอาจารย์ พระอาจารย์คิดอย่างไรค่ะ กับความเปลี่ยนแปลงของเยาวชนในโรงเรียนของเราว่าเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรค่ะ
เจริญพรคุณอาจารย์ โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกนี้มีความสำคัญต่อเยาวชนมาก เพราะจะทำให้เยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของประเทศ เพราะในสังคมในปัจจุบันนี้มีความวุ่นวายมาก เช่น มีสิ่งเสพติดที่มอมเมาเยาวชน และมีการทำลายสิ่งแวดล้อมเป็นต้น โครงการฟื้นฟูศีลธรรมในโลกนี้มีประโยชน์ต่อเยาวชนมาก เพราะการที่เยาวชนมีศีลธรรมอันดีงามแล้ว มีคุณธรรมประจำใจประจำใจแล้ว ย่อมไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะการที่เยาวชนมีศีลธรรมอันดีงามแล้ว ย่อมเกิดความรักต่อครอบครัว ต่อประเทศชาติ ต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งกล่าวโดยสรุปแล้ว ศีลธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนโดยย่อสามประการตามที่กล่าวมาแล้วนั้น เป็นพื้นฐานของความดีงาม ทำให้เกิดความสงบสุขร่มเย็นทั้งในสังคม และเกิดความสงบสุขร่มเย็นทั้งในโลกนี้เป็นต้นเจริญพรคุณอาจารย์
ขอบพระคุณมากค่ะ